รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเสือคิม Channel เรามาที่เกมยิงปลาภาค4เกมเดิมของเราเลยนะกับทุน 3,000 บาททุกคนกับเวลาใหม่นะวันนี้เรามาด้วยเวลาคนปกตินะเรามาเวลากลางวันกับเขาบ้างอะไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้เดี๋ยวขอใส่ bet 10นะทุกคนลองเซิร์ฟดูก่อนว่าเฮ้ยมันจะแตกไหมอะไรยังไงถ้าสมมติว่ามันแตกเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet ทีหลังเนาะ อ่ะไป ไหนๆก็ไหนๆแหละเดี๋ยวขอใช้ไอ้หัวปืน อันนี้เลยนะหัวปืนเลเซอร์นะเพราะว่ามันจะได้เร่งให้มันแตกไวขึ้นเนาะ เราปะเอ้ยสวย ถือว่าเปิดสวยอยู่นะทุกคน นะ สวยแต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่า เงินไหลเร็วมากทุกคนดูจากตัวเลขที่ไหลเร็วมากตรงนี้ได้ว่ามันไหลไปเร็วมากจริงเพราะฉะนั้นถ้าใช้หัวปืนนี้พยายามเล่น bet น้อยๆนะทุกคน อ่ะ แตกอยู่เอ้ย นะ มันต้องใช้สลับไปสลับมานะทุกคนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใช้เลเซอร์อย่างเดียวเนี่ยไอเราก็ไม่มั่นใจไงว่ามันจะ แตกแบบแตกดีมากน้อยแค่ไหนเนาะ เอา ด่านเปลี่ยน อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาด่านนี้ก็ชอบเหมือนกันดูซิว่ามันจะแตกไหมปกติด่านนี้แตกง่ายมากเลยทุกคน ไปดูกัน ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2นะทุกคนช่วงเวลาเล่นแบบใหม่แบบสับไม่เหมือนเดิมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ไม่ จากวันอื่นๆวันที่ผ่านมาเนี่ยเราชอบเล่นช่วง รุ่งเช้าเนาะ ตี 4ตี 5ว่าไป แต่ว่าวันนี้มาลอง แบบใหม่เวลาใหม่เผื่อโอกาสแตกมันมากขึ้นเนาะสลับกันไป โอ้ยไม่แตกว่ะทุกคน ไม่แตก อันนี้แตกไหม เอาแล้วเอาแล้วเกมเริ่มเล่นแล้วแหละทุกคนเพราะว่าตอนนี้ไม่แตกให้เราเลย เอ้า จริงไหมนี่ เอ้ย เปลี่ยนหัวแล้วแตกเลย แต่ว่าก็กินไปเยอะแล้วกัน เริ่มกินเงินเยอะแหละ เดี๋ยวขอเพิ่ม bet เป็น bet 20แล้วกันเวลาแตกเนี่ยเราจะได้กำไรเยอะๆเนาะ อ้าว คนอื่นยิงแตกง่ายเชียวไอ้เรายิงแช่ตั้งนานไม่แตก สวยสวย สวยมากสวยมากสวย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  ไม่แตก เฮ้ย ไปต่อไปต่อ ยิงตัวอื่นก่อนละกัน นะ แต่ถ้าจระเข้มาก็ต้องกดก่อนนะเนาะ หรือว่าเราเปลี่ยนหัวปืนเลยดีไหม อ่ะ เอาไว้ก่อนละกัน นะ แตกได้แล้วมั้ง เนี่ยถ้าผมไม่เปลี่ยนหัวมันก็ไม่แตกสักทีทุกคนมันแตกช้าแตกยากไม่ทันใจเลย หรือว่าเราต้องเปลี่ยนหัวเพื่อเร่งมันวะ อ่ะไม่แตก เอ้ย สวย สวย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 อยู่นะแตกเมื่อกี้สวยอยู่นะ ขอแต่แบบจังๆขอแต่แบบตึงๆ แบบแตกมาเป็นหมื่นทุกคนขอแบบนั้นได้ไหม ไม่เอาแตกแบบแตกหลักพงหลักพันอะไม่เอาเนาะ เอ้ย ของเราป่ะเมื่อกี้อันนี้เราของตัวนี้ของเราป่ะเราได้ป่ะ เอา 2,000 ก็ยังดีอะอย่างน้อยก็ยังดีที่แตกนะ นะ ถ้าใครที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยแนะนำว่าให้รับชมเฉพาะความบันเทิงเนาะเพราะว่า อันนี้คือเล่นแบบใส่สุด จะแตกไหมก็ยังไม่มั่นใจแต่ที่แน่ๆคือ เล่นเบ็ดเยอะอยู่นะ สวย อุ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ 6,000 เนี่ย เช็ด แตกสวยสัส ไปต่อ นะ เพราะว่า บอกตรงๆว่ากินเงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะใช้ทุนค่อนข้างเยอะถ้ายิ่งใครมีทุนน้อยเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในการเล่นนิดนึงอาจจะต้องเล่นเบ็ดต่ำแล้วก็พยายามอย่าใช้หัว ปืนเลเซอร์อะเนาะหรือไม่ก็ เปิด auto ให้น้อยๆหน่อยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าจากที่จะได้กำไรหรือว่ามันจะแตกเนี่ยกลายเป็นว่าทุนเราจะหมดซะก่อนเนาะ แล้วฝากถึงใครที่อายุต่ำกว่า18 ปีด้วยนะก็ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองก่อนเนาะ เอา 3,500สวยอยู่นะ กำไรมันมาแล้วทุกคน ใดๆก็คือ เอ้ยสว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 ย อ๋อ นึกว่าของเราโถย เอาไปต่อ มันต้องแบบนี้ ใช่ปะ เราจะได้เท่าไหร่ตัวนี้ ทุกคนว่าเราจะไปจบที่ตรงไหนณตอนนี้ อย่างน้อยยังไงก็ต้องนี้เราต้องได้กำไรแหละมาขนาดนี้แล้วเนาะ เนี่ย โอ้ 4,000 สวย โคตรสวยเลย โอ้ย เหมือนตอนนี้มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วทุกคน อุ๊ยอุ๊ย ไอ้จระเข้มันเริ่มแตกแล้วนะ มันเริ่มแตกรัวๆแล้ว นี่ไงทุกคนกำไรมาแล้ว 3,700 เราเริ่มมา 3,000 เราได้กำไรแล้ว700 บาทเด้อ ว่าไป สวย ไปต่อไปต่อเอาให้ทะลุ 4,000 นะ ไม่แตก นี่นะทุกคนดูตัวอย่างได้นะ <laughs> หมายถึงว่าคนที่เล่นในห้องเนี้ย ที่เล่นก่อนหน้าเนี้ยเขาใช้เบ็ดเยอะพยายามดูเป็นตัวอย่างนะว่าไม่ควรทำตามนะทุกคนถ้าใช้เบ็ดเยอะเนี่ยทุนมันก็จะหมดไวนะ เนี่ยค่อยๆเล่นค่อยอุ๊ย ด่านเปลี่ยนซะงั้นค่อยๆเล่นค่อยๆไปใจเย็นๆนะทุกคนนะเพราะว่ายิ่งใจร้อนหรือว่ายิ่งหัวเสียมากๆเนี่ย เฮ้ย มันจะขาดทุนได้นะ ไปต่อ อันนี้ด่านอะไรเนี่ยอ๋อไอ้ด่านนั้น มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ ในขอสวยๆหน่อย อ้าว 3,800เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราควรพอที่ 3,700 ว่ะทุกคนเพราะว่า มันลงมาเหลือ 3,100 แล้วก็ขึ้นมาเป็น 3,400 3,500 เนาะ หรือว่ายังไง ควรไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าควรสู้ไปให้ถึง 3,700 แล้วค่อยหยุดหรือว่าร้อยทะลุ 4,000 แล้วแต่ว่าถ้ามันไม่ทะลุนะทุกคนถ้ามันไม่ทะลุเราก็เจ๊งนะ เราก็ขาดทุนนะทุกคน นะอันนี้เอาเก็บไว้เป็น ข้อคิดแล้วกันเนาะว่าถ้าสมมุติว่าได้กำไรพอหอมปากหอมคอแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าควรหยุดแล้วก็ไปถอนเนาะแทนที่จะเอามาเล่นแบบนี้โลภมากลาภหายนะ อ่ะตัวเล็กๆก็แตกอยู่ มา สวยสวย เอาอีกสักหน่อยละกัน ว่ามันจะไปได้มากกว่านี้ไหมทุกคน อ่ะ นะ อุ้ย โอเค อ่ะไหนดูซิไหนดูซิ เหมือนดวงสมพงษ์กับไอ้ตัวหัว ไอ้ปูตัวนี้เนาะทุกคน ปูตัวอื่นไม่แตกแต่ตัวนี้ นะ ไอ้ตัว breaking deal เนี่ย นะ อ่ะในระหว่างนี้ขอลดเบ็ดหน่อยละกันเพราะว่ามันจะตันมาที่ 3,700 สักพักแล้วนะ เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแหละ นะ เดี๋ยว กลัวกำไรหายไม่ใช่อะไรหรอกกลัวกำไรหาย ถ้ากำไรหายก็เท่ากับว่าเล่นทำไม เนาะทุกคนเล่นก็หวังกำไรเนาะ จะแตกให้ไหมเนี่ย โอ้ มา ได้อยู่ได้อยู่ มันต้องแบบนี้ แตกอะไรแค่นี้แตก2ครั้งจะบ้า แต่โคตรน้อยทุกคนแตกอุมาก ไปต่อ นะ เอาอีกซะหน่อย ว่ามันจะไปได้มากกว่า 3,700 ไหม เพราะว่า ติดลมนี้มานานแล้ว ติดดอยสิมันต้องเรียกว่าติดดอย เนาะถ้าลมก็คือน้อยกว่าทุน แต่ว่าถ้าดอยเนี่ยก็คือสูงแหละ เอาล่ะ ผมว่าประมาณนี้ละกันนะดูทรงแล้วเนี่ยไม่น่าได้มากไปกว่านี้หรอกมีแต่จะน้อยลงเนาะเพราะว่ายิ่งยิงแล้วเนี่ยยิ่งน้อยนะงั้นเอาที่ว่าเอาเป็น เนี่ยหยุดที่ 3,700 เนาะก็ได้กำไรมา สวยๆอยู่ที่700 บาทเลยสำหรับวันนี้นะหากใครชื่นชอบเดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยเนาะหรือว่าถ้ามีคำถามอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ ข้างล่างคลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ